สวัสดีครับ เมื่อคืนฝนตก แรง แล้วก็ตกหนัก สะใจมากเลยครับ วันนี้ สวนของผมก็ได้รับน้ำฝนไปเต็มๆ ต้นไม้แต่ละต้นนะครับ เขียวสดชื่น เทียนอยู่นี้ก็จะมีต้นชำชานะครับ เป็นไม้ล้อมนะครับชำชาไม้ล้อม อ่า และต้นนี้ต้นพยุงนะครับ พยุงหนึ่งปีนะครับ นี่ ต้นพยุงหนึ่งปีครับ ส่วนที่เห็นไกลๆก็จะเป็นต้นสักต้นว่านะครับ ตามขอบบ่อตามขอบบ่อปลานี่ก็จะมีต้นยางนานะครับ ต้นยางนาตะเคียนกฐินเทพา ส่วนไม้ท้องถิ่นของพื้นที่นี้นะครับ ก็คือต้นขี้เหล็กครับ จะมีต้นขี้เหล็กเก่าอยู่แล้ว ผมก็เอาไม้มาปลูกเสริมนะครับ อืม เห็นต้นเล็กๆนี้ก็คือต้นฉำฉาหรือต้นก้ามปูนะครับ ต้นเล็กนะครับ อืม สองต้นทางนี้ก็จะเป็นต้นสักสองต้นนะครับ ต้นสักต้นกล้วย แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ของเพื่อนบ้านครับ ดีมากเลยต้นโพครับ ก็ชุ่มฉ่ำครับ เป็นฝนตกหนักครั้งแรกของฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ